ใช้เวลานานน่ะกว่าจะแบบว่าจัดนู่นจัดนี่จัดนั่น
สำหรับใครที่ชอบจัดห้องก็จะมีความสุขหน่อยๆ
ลูเซียก็ชอบจัดนะแต่ของ Minecraft อ่ะมันเยอะจนอาฮ่าใครบังอาจเอาแครอทมาใส่ไว้ในนี้
ที่พิมพ์ยืด
พี่ดิมยืดโอ้ยไม่
โอไหม
โอ้ไม่
โอไหมรู้สึกว่าไม่โอเท่าไหร่ค่ะตอนนี้
โอ้ มีคุกกี้ด้วยว้าวซ่า
โดนปล่อยมุกจาง
ฮะตะกี้คุณรับพูดว่าอะไรเหรอคะ
โอไหม
โอไหม
โอไหมล่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าโอหรือเปล่า
โอ ไหม
โอไหม
โอ้
น่ะ
พยายามจะทำความเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เอ้าแล้วเราอ๋อแล้วนี่
ยังไงนะขออีกทีนึง
ก็แบบว่าโอไหม โอไหม
อ๋อโอไหม
เออโอไหมอ่ะ
บางทีการเล่นมุกกับลูเซียอาจจะไม่ใช่ของคู่กันจริงๆนะคะเนี่ย
วันหลังนูเนียก็ไล่ให้ปูไปเล่นตรงนู้นนะ
บานอฟฟี่แถวแถวโบสถ์ลูเซียเขาลดคุณภาพลงแล้วมันไม่อร่อยแล้วอ่ะนูเนียเสียใจ
ที่ปูซื้อมา ครีมหวานไม่ชอบครีมหวานเลย
อืม มีครั้งหนึ่งลูเซียเคยไปกินกับ เพื่อน sister ของลูเซีย แล้วทีนี้ วันนั้นลูเซียบอกว่าลูเซียกินกล้วยมากลูเซียก็เลยสั่งเซตที่มันมีกล้วยเยอะๆมาเสร็จแล้ว ก็กินไม่หมด
อืม
กินไปได้แค่สองคำเพราะว่ามันเป็นแบบว่าสามทหารเสืออะคุณลาปูจำได้ไหมเซตนั้นอะ
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่แบบว่ากล้วยมันจะพูนๆอะ
อืมอืม
ลูเซียก็กินไม่หมดลูเซียกินไปได้แค่ครึ่งเดียวลูเซียก็เลยนั่งมองกล้วย
อืม
ลูเซียนั่งมองกล้วยด้วยความอาลัยอาวรณ์แล้วทีนี้เพื่อน sister ของลูเซียก็บอกว่าไหนบอกอยากกินกล้วยไงกินเข้าไปให้หมดนะอย่ากินของเหลือ
กินแต่กล้วยไงถ้าอย่างนั้นอะ
ก็กินแต่กล้วยแล้วไง มันกินไม่ได้มันเลี่ยนกล้วย
นู่นเนี่ยก็พูดไปเลยก็ช่วยไม่ได้คนมันรวย ปกติก็เป็นคนใช้จ่ายแบบอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่แต่เราอะ
อย่าพูดอย่างนี้ให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดสิ
ปูจะบอกว่านูเนียอยากมีปืนที่เอาไว้ยิงเงินได้อะทุกคนกดแล้วก็ยิงแล้วเงินมันจะฟืดออกมานูเนียบอกว่านูเนียอยากทำ
ทำไมคนเราล้วนมีความฝันได้
เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่จริงๆเดี๋ยวปูซื้อให้แต่ว่าของข้างในที่ต้องเอาไปใส่อะเอาแบงก์กาโม่ไปก่อนแล้วกันนะ
คนเราทุกคน งั้นตรงนี้แล้วกัน
ตรงนี้เลยเหรอโอ้โหแคบมากนูเนียแบบ ชนปุ๊บตายปั๊บอะพูดเลย
ลูเซียช่วยลูเซียช่วยเอื้อ
เอ้ย เออ
ลูเซียช่วยไม่
เอ้ย ไม่ ไม่
อย่า ตัวแตกเลย
อ้าว อ้าว
บ่อนั้นมีคนตายหลายคนแล้วก็มีวิญญาณเร่ร่อนนับไม่ถ้วน
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้
ต้องระวังนะเวลาเดินไปแถวนั้นน่ะอย่าลืมกราบไหว้ก่อนนะตรงนั้นเจ้าที่แรงมาก
มีไม่ว่าใครก็ตามที่เดินไปเนี่ยอาจจะโดนผลักให้ตกลาวาก็เป็นได้นะคะต้องระวังไว้นะ
ใช่ค่ะต้องระวังมากๆเลยนะไปเรื่อยนะ
ไปนั่นน่ะ
โอ้พูดถึงไฟไหม้ ลูเซียมีเรื่องมาเล่า
เหรอ ว่า
ลูเซียน่ะนะทำขนมกินตอนตี 2ใช้เตาอบ
โอ้
ทีเนี้ยตื่นเช้ามาเด็กโปรดก็มาถามลูเซียว่า พี่ลูเซียเมื่อคืนพี่ทำไฟไหม้เหรอเพราะว่า ลูเซียน่ะลืมปิดเตาแก๊สทั่วโบสถ์เลย
ไม่ นะ แล้วใครจะปิดให้ล่ะเนี่ย
เย้ มิดด้วยหรือเปล่า
ดูสินั่นน่ะโอ้ น้องลงไปเล่นน้ำด้วยนูเนียน้องลงมาเล่นน้ำไอ้บ้าเอ้ยมันช่างเป็นภาพที่หาชมยากอะไรขนาดนี้ทุกคนคะทุกคนคะทุกคนคะตอนนี้
กลางๆ
เลยน้องลงไปเล่นน้ำน้องเล่นน้ำอยู่โอ้น้องบินวนๆด้วยนูเนียดูแล้วน้องว่ายน้ำทุกคนน้องว่ายน้ำออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
เริ่มทำตัวเหมือน เริ่มทำตัวเหมือนพี่พาเที่ยวสวนสัตว์อะ แต่ตะเกียคุณลาปูแบบ inner พี่บนพี่ไกด์นำเที่ยวในสวนสัตว์มากเลยแบบว่าน้องๆคะตอนนี้ถ้าเราหันไปที่ด้านซ้ายเราจะเจอกับมังกรนะคะก็จะเป็นมังกรสีแดงที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดุร้ายไหมเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ
นูเนียได้มากกว่าปูอีก ระบบ Membership เปิดให้บริการแล้วนะคะ มี 3 ระดับด้วยกัน เริ่มที่ 50 บาท Moon Spirit จะมีสิทธิ์เข้าถึง Community และ 150 บาท Super Moon Fairy ได้รับสิทธิ์เข้าถึง Special Content และ 1,500 บาท Supreme Extra Moon Fairy อัปเกรดชุดให้ปูและรับของ handmade สุดพิเศษจากปูไปเลย อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ <laughs>